ครับกับสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผมตอนนี้อยู่ในช่องคนเมือง Fishing นะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะมาตกปลากดนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับฝากกดติดตามช่องคนเมือง Fishing นะครับผม กดถูกใจกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ นี่ครับอยู่กับพรานเบสนะครับผม นี่เอาเลือดมาด้วยครับวันนี้เราจะอ่อยตรงนี้นะครับ น้ำมาเยอะครับน้ำมาเยอะ
นี่
มีการ
ทันละทันละ นี่นี่นี่
โอ้โหบุญบุญบุญ
นั่นนั่นนั่น ตอนนี้กับตอนนี้กับตอนนั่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 น
หัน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  เหยื่อที่เราใช้ก็เป็น เหยื่อหมักนะครับผม หมักสำลี
ใส่ยังไง ไปไหม
เนี่ย
ก็กัง
กดกังกดกัง อยู่ โอ้โห อยู่นะ โอ้โหติดต่อเฉย มีตอดครับ มีตอดแรงมากครับอยู่ครับ อยู่ครับอยู่เฉยครับ เอ้ย ตัวธรรมดานะครับ กด โอ้
อยู่
อยู่เฉย
แม่กินแล้วนอนครับนี่
นี่อ่ะ เอาม่วนครับวันนี้
เรื่อยๆครับผม
เรื่อยๆเรื่อยๆ นี่ขนาดไม่ได้ลงเฮียนนะเนี่ยลงเฮียนอย่างขนาดไหนนั่น
ลงเฮียทำให้
ลงเฮียนสมัยนู้น
กึ่งเฮีย
ว่าเธอน้ำ ฝนตกเลยนะ
ฝนตกเลย
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ดึกละ4 ทุ่มแล้วเนาะ ถึงเวลาที่จะต้องลาก่อนแล้วครับโอ้นี่เขาได้
ได้เวลากลับบ้าน
วันนี้เขาว่าเขาได้พอตัวอยู่เนาะ หรือว่ายัง
หมานอยู่
หมันอยู่ยังหมันอยู่ ครับผมนี่พอได้แกงครับ
เก่งอยู่
ได้แกงครับผม
กึ่งก้นแหลงก้นครั้งขึ้นกัน
แกงครับผมโอ้โหหวานเจี๊ยบครับผม ครับอันก็ขอฝากกดติดตามช่องคนเมือง Fishing ด้วยนะครับผมกดถูกใจ Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนตัวเราจะได้บ่พลาดคลิปกันเนาะวันนี้นะครับทีมงานนะครับผมก็จะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าเขาจะไปไหนก็รับชมติดตามตอนต่อไปครับผมวันนี้ทีมงานก็ขอลาก่อนสวัสดีครับ